สวัสดีครับ ผมตรีรัตน์ โกมลเวชกุลครับ วันนี้จะพามารีวิวรองเท้านะครับ Vans BMX นะครับ2รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็น BMX Old Skool นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็น BMX Slip On นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่ามีความเหมือนความแตกต่างกันตรงไหนนะครับผม จะขอเริ่มจากตัว BMX Old Skool ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ใช้มาได้ประมาณปีกว่าแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ ปัญหาก็คือว่าตรงปลายเท้าเนี่ยนะครับ ตรงยางตรงปลายเท้าเนี่ยมันจะเริ่มฉีกขาดแล้ว นะครับ แล้วก็ผมก็เลยเอาไปให้ร้านซ่อมรองเท้าเขาเย็บนะครับ เอาด้ายเย็บรอบๆเลยนะครับ รวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวแผ่นที่กันกระแทกนะครับ ระหว่างบันไดกับเท้าคุณนะครับผม ก็จะไปเย็บติดกันด้วย เพราะว่าตรงนี้มันจะเปิดออกมานะครับ ก็ ใช้ไปประมาณ 5 เดือนนะครับ เริ่มเปิดแล้ว แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ จำนวนการเล่นแล้วก็การเล่นของคุณด้วยนะครับ ว่าเล่นมากเล่นน้อยเล่นหนักเล่นเบาแค่ไหนนะครับ ของผมนี่ผมเล่นเบาๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ปั่นมาก จะปั่นแค่ช่วงวันหยุด ไปเล่นแค่ช่วงวันหยุดก็อายุการใช้งานจะยาวนิดนึง อันนี้ปีกว่าแล้วนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นแบบ slip on นะครับ เป็น signature ของคอราดอดัมนะครับผม ตัวนี้เป็น signature ของลารีเอ็ดกานะครับ ก็เป็นโปรจากค่ายเดียวกันนะครับ Flyby เหมือนกันนะครับ เราก็มาเริ่มกันจาก ส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ ในการเลือกซื้อรองเท้า BMX นะครับ นั่นก็คือใต้พื้นรองเท้านี่นะครับผม ตรงพื้นรองเท้าตรงที่สัมผัสกับบันไดโดยตรงนี่นะครับผม ก็ของ BMX Old Skool ตัวนี้นะครับ เป็น Vans Waffle Cup BMX นะครับ เป็นลาย Waffle Cup BMX ครับ ตัว Slip On นะครับ ก็เป็น Waffle Cup BMX เหมือนกันนะครับ ลายเดียวกันเลยนะครับผม พื้นรองเท้า แต่ว่าตัว Slip On จะดูยากนิดนึง เพราะว่า ตรง ยางตรงนี้มันค่อนข้างจะใสนะครับ แล้วก็จะปั๊มโลโก้รูปช้างอยู่ข้างในนะครับ เป็นลูกเล่นนิดหน่อยนะครับ ซึ่งรูปช้างนี่ก็เป็น สัญลักษณ์ของคอราดอดัมนะครับ เพราะว่าพี่แกเป็นคนไนจีเรีย ซึ่งไปใช้ชีวิตอยู่ในสเปนนะครับผม ส่วนของลารีเอ็ดการ์นี่จะเป็นรูปสายฟ้านะครับ ก็เป็นโปรจากค่ายเดียวกันนะครับ Flyby เหมือนกันนะครับลารีเอ็ดการ์กับคอราดอดัมนะครับ พื้นรองเท้าเหมือนกันนะครับ เป็นลายเดียวกันนะครับผม แล้วก็ขึ้นมานะครับ ตรงปลายเท้านะครับ รอบๆนี่นะครับ ที่ปกป้องด้านรอบนี่นะครับผม ของ BMX Old Skool จะมีตัวดูลักแคปตรงนี้นะครับ ด้านหน้านี้นะครับ 1 ชั้นนะครับ ปกป้องปลายเท้านะครับผมจากการกระแทก แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะหนานะครับ หนาแล้วก็เย็บแน่นหนาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เพิ่มการปกป้องนะครับ ส่วนมาที่ slip on slip on ตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ มี Duracap นะครับ ตรงปลายเท้าด้านหน้านี้นะครับ ตรง toe box นี้แล้วก็รอบๆนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ เป็นการปกป้องเดียวกันนะครับ รอบเลยนะครับแล้วก็เย็บติดอย่างดีนะครับ แน่นหนา นะครับผม จะต่างกันตรงนิดเดียวก็คือตรงนี้นะครับ ของ slip on จะมีตรงนี้ยางตรงนี้เพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ปกป้องนะครับ ปลายเท้าด้านบนนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ป้องกันการเสียหายนะครับ ที่เกิดจากการกระแทกนะครับผม ส่วนตัวนี้จะไม่มีนะของ Larry Edgar จะไม่มีตัวนี้ นะครับ ก็มากันที่วัสดุ นะครับ ต่อมามากันที่วัสดุตัวนี้จะเป็นผ้าใบนะครับ ตัว old skool นี้จะเป็นผ้าใบซึ่งจะบางหน่อยนะครับผมเป็นผ้าใบนะ ส่วนตรงนี้นะครับ slip on ตัวนี้จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ แล้วก็มีความหนาหนามากเลยนะครับ ผมลองใส่ดูแล้วนี่แน่นปักเลยนะ เข้าไปในเท้านี่แบบว่ากระชับมากเลย ตอนแรกนึกว่ามันจะแบบว่าจะหลุดง่ายไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าใส่ลงไปนี่แบบว่ารัดเข้ากับเท้าพอดีเลย แล้วก็ตรงนี้จะเตี้ยมาก นะครับผม คือมันรัดเข้าไปตรง ฝ่าเท้าเรานี่แน่นเลยนะครับผม ไม่หลุดแน่นอนนะฮะ เล่น BMX ไม่หลุดแน่นอนตัวนี้ นะครับ ก็จะหนากว่านะครับ เป็นหนังสังเคราะห์แล้วก็หนากว่าผ้าใบตัวนี้นะครับผม ต่อมานะครับ ก็มากันที่ตัว sole ข้างในกันบ้างนะครับ ตัว insole นะครับ ของ Vans Slip On Collard Adam นี้ จะเป็น Pop Cush นะครับ แบบนี้นะครับ Pop Cush ของ Larry Edgar ก็เหมือนกันนะครับ คือรองเท้า BMX Vans BMX ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Pop Cush นะครับ แบบนี้นะครับผม ซึ่งจะเพิ่มการรับแรงกระแทกตรงนี้นะครับผม ตรงส้นเท้านี้นะครับ รับแรงกระแทกได้ดีมากนะครับ นุ่มดีนะครับผม ก็โอเคเหมือนกันนะครับ ตัว sole ข้างในก็เหมือนกันนะครับผม ทีนี้ความแตกต่างใน feeling ในการปั่นนะครับ ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ซึ่งตัวผ้าใบนี้นะครับ ที่เป็น old skool นี้มันก็จะมีความสูง ขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ ปกป้องจนเกือบถึงข้อเท้าของคุณนะครับผม นะส่วนตัวนี้นะครับจะออกทรง low หน่อยเตี้ยหน่อย นะครับ ข้อเท้าคุณก็จะเลยขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าปกป้องตรงปลายเท้ากับตรงฝ่าเท้าได้ดีพอสมควรเลยตัวนี้แล้วก็หนากว่านะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตัว slip on นี้มันจะทำให้หมด ปัญหาหรือกังวล เรื่องเชือกรองเท้าเข้าไปติดในใบจานหรือโซ่นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นผ้าใบแบบโอสกูนี้จะมีเชือกรองเท้า เพราะฉะนั้นเชือกรองเท้า BMX เขาก็จะให้มาไม่ยาวนัก นะครับ เพราะฉะนั้นใครปั่นจักรยาน BMX แล้วมีเชือกรองเท้านี้ก็สังเกตดูด้วยนะครับ เชือกรองเท้าถ้าเกิดว่ายาวเกินไปมันอาจจะมีปัญหาไปติดโซ่ไปติดใบจานทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องราคากันบ้างนะครับผมVans Old Skool BMX ตัวนี้นะครับของ Rally e g a นี้ โดยส่วนใหญ่แล้ว BMX Old Skool ราคากลางทั่วๆไปก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 3,400 บาทนะครับในช็อปบ้านเรานะครับผมประมาณ 3,400 บาทราคากลางนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ บ้านเรายังไม่มีขายผมยังไม่รู้ราคา นะครับแต่ว่าราคากลางที่เมืองนอกก็ตกอยู่ที่ประมาณ คู่ละ 2,600 2,700 ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ผมไปได้มาจากช็อปที่ไต้หวันนะครับเขาลดราคาลงเหลือ 2,200 บาท และที่สำคัญนะครับเขาชิปปิ้งมาให้ฟรีนะครับผม <laughs> international shipping นะครับฟรีนะครับ แล้วก็ผมก็มาเสียภาษีนำเข้านิดหน่อยที่ศุลกากรนะครับประมาณ700 บาทนะครับรวมแล้วราคาตัวนี้ที่ผมซื้อมาก็ตกอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับผม ก็โอเคนะครับวันนี้พามารีวิวนะครับรองเท้าขี่จักรยาน BMX นะครับก็มีสั้นๆนะครับประมาณนี้นะครับผมส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับใช้รุ่นไหนยังไงดียังไงนะครับชอบตรงไหนนะครับหรือว่าแนะนำตัวไหนกันเข้ามานะครับก็ข้อความมาคุยกันได้ทางช่องนะครับผม วันนี้นะครับผมตรีรัตน์ โกมลเวชกุลก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ